ค่ะ แล้วก็ต่อจากนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในเรื่องของ AppSheet อะว่า AppSheet คืออะไรนะคะ แล้วก็ AppSheet เองอะค่ะมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ AppSheet เนี่ยเหมาะกับลักษณะงานประเภทไหนนะคะค่ะก่อนที่เราจะไปรู้จักว่า AppSheet คืออะไร AppSheet สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะต้องยอมรับเลยว่าหลาย ๆ องค์กรนะคะ เริ่มในการทำ digital transformation มากขึ้นนะคะ เริ่มในการดิจิทัลตัวเองมากขึ้น ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าตอนนี้ค่ะหลาย ๆ องค์กรเองอะเริ่มมองหา solution เริ่มมองหาแพลตฟอร์มต่าง ๆ นะคะ เข้ามาช่วยให้พนักงานเนี่ยสามารถทำงานได้รวดเร็วสะดวกง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แต่ในการที่เราจะเอาแพลตฟอร์มหรือว่า solution หรือซอฟต์แวร์ต่าง ๆ เข้ามาใช้ในองค์กรนะคะ ทาง IT เองอะค่ะเขาก็ต้องมั่นใจในระดับหนึ่งว่า solution ที่เรานำเข้ามาหรือแพลตฟอร์มที่เรานำเข้ามาเนี่ยมันสามารถ manage เรื่อง security หรือว่า compliance ได้นะคะ ส่วนถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งอะค่ะในส่วนของตัว business user เองเนี่ยเขาก็จะต้องมองหา tool หรือว่าอยากได้ tool ใช่ไหมคะที่เข้ามาช่วยในการทำงานของเขาเนี่ยให้สะดวกรวดเร็วแล้วก็เข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าเห็นจากข้อมูลด้านซ้ายมือค่ะจะเห็นได้ว่าตอนนี้เองอะ 91%เลยว่าที่องค์กรต่างๆ เริ่มตื่นตัวในการทำ digital transformation นะคะ แล้วก็ตัว IT เองอะค่ะ ตอนนี้เริ่มมีการมองหาพวกซอฟต์แวร์ Enterprise ต่างๆ เนี่ยต่อปีอะถึงมากมากถึง 10.5%นะคะ เราลองมองย้อนกลับไปอะค่ะว่าแต่ก่อนอะก่อนที่เราจะ บริษัทเราจะทำการดิจิทัลหรือว่าจะมีเรื่องแพลตฟอร์มอะไรต่างๆ เข้ามาช่วยอะบางที่ยังเป็นระบบกระดาษปากกาจดทุกอย่างลงไปในกระดาษนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องยอมรับว่า limit ของมันนะคะ เนื่องจากเราจดทุกอย่างลงในกระดาษใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงในการข้อมูลหาย หรือว่าเราจดข้อมูลไม่ครบถ้วน หรือว่าข้อมูลตกหล่นใช่ไหมคะ แล้วก็บางเรื่องอะค่ะ ในการที่เราจะไปให้ outsource ของเราอะพัฒนาซอฟต์แวร์หรือว่าเอา solution ต่างๆ เข้ามาใช้ในองค์กรเนี่ย เราก็ต้องยอมรับในเรื่องของ cost ในเรื่องของการที่เราจะปรับเปลี่ยน requirement ต่างๆ ในเรื่องของการที่เราจะขยาย scale ใช่ไหมคะ ในอนาคตเวลาเรามีการปรับเปลี่ยน internal ต่างๆ ตรงเนี้ย เราก็จะต้องยอมรับในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ AppSheet เองอ่ะก็สามารถจะเข้ามาช่วยในองค์กรของเราได้ ซึ่ง AppSheet คืออะไร AppSheet คือแพลตฟอร์มค่ะ แพลตฟอร์มที่ทำให้คนที่ไม่มีความรู้เรื่องการเขียนโปรแกรม ไม่เคยเรียนการ coding มาก่อนเลยสามารถทำแอปพลิเคชันขึ้นมาได้ เรามาดูกันว่า AppSheet อะค่ะ มันมี process ยังไงบ้างนะคะ AppSheet อะค่ะ สามารถ connect กับ Data Source ที่เรามีในองค์กร อันนี้โบขอเรียกว่าเป็น Data Source หรือว่า Database ละกันนะคะ อย่างสมมติองค์การของเราอะค่ะ มีการใช้ตัว Google Workspace อยู่แล้ว หรือว่ามีการใช้ Microsoft Office อยู่แล้ว หรือว่าใช้ Salesforce Dropbox อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นซอสข้อมูลในองค์กรของเราใช่ไหมคะ ส่วนตัว AppSheet อะค่ะ เราสามารถ connect กับ Data Source เหล่านี้ เราสามารถนำ requirement มา drag and drop บนแพลตฟอร์ม AppSheet ได้เลยว่าเราอยากจะให้แอปพลิเคชันของเรา ให้ใครใช้มีลักษณะแบบไหนออกแบบ UI UX ยังไงนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเราไม่จำเป็นต้องมีความรู้ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมหรือว่า coding อะไรมาก่อนเลย ซึ่งเป็นลักษณะ drag and drop มากกว่านะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยอะค่ะ มันก็จะเป็นขั้นตอนการ deploy เนาะว่าแอปพลิเคชันนี้เราอยากจะเอาไปให้ใครใช้ อยู่บน channel ไหน ซึ่งตัว AppSheet เนี่ยค่ะรองรับ ทั้งมือถือแล็ปท็อปนะคะ หรือว่าโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะทั่วไปคือรองรับได้ในหลาย ๆ channel มากเลยนะคะ ค่ะ ถ้าย้อนกลับไปอะค่ะแต่ก่อนการที่เราจะมีแอปพลิเคชันขึ้นมาตัวหนึ่งอะค่ะ มันจะต้องมีขั้นตอนหลากหลาย process เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะว่าทาง business user เนี่ยเราก็ต้องรวบรวมไอเดีย รวบรวม requirement รวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะไปคุยกับทีม development ในเรื่องของที่จะให้เขาอะเขียนโค้ดให้เราเขียนโปรแกรมให้เราใช่ไหมคะ กว่าที่เราจะได้แอปพลิเคชันตัวหนึ่งเนี่ย มันก็อาจจะใช้ระยะเวลานาน มีการลงทุนสูง ซึ่งตอนนี้ค่ะ ถ้าเรามีแอปพลิเคชันหรือว่าแพลตฟอร์มที่เรียกว่า AppSheet อะค่ะ ที่เข้ามาช่วยทำให้การทำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งของเราเนี่ยประหยัดเวลามากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องจำเป็นต้องไปรอ development team ทำแอปพลิเคชันให้เราโดยที่เราไม่ต้องไปรอว่ากว่าเขาจะมาทำโค้ดให้เรา testing deploy อะไรให้เรา ซึ่งตรงนี้ค่ะ เรามีไอเดียว่าเราอยากจะทำแอปแบบไหน เรามี requirement เรามีความเชื่อมโยงกับข้อมูลของเราอะค่ะ เราสามารถทำแอปพลิเคชันได้เลย ซึ่งตรงนี้จะ ช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ ช่วยทำให้การทำงานดีขึ้นมากๆ แล้วก็ลด cost ในการที่เราจะไปจ้าง outsource หรือว่าไปรอ IT ในการทำแอปพลิเคชันให้เรานะคะ ค่ะ เรามาดูกันว่า ตัว AppSheet อะค่ะ มันเหมาะกับลักษณะงานประเภทไหน แล้วก็มันสามารถ connect กับตัวไหนในส่วนของตัว Google Workspace ได้บ้างนะคะ อันนี้ค่ะตัว AppSheet เองอะเราต้องมาดูว่าเราอะอยากจะทำให้กลุ่มคน ลักษณะงานแบบไหนใช้ อย่างที่คุณจ๊ะเอกเคยกล่าวอะค่ะ มันจะเหมาะมากๆ อย่างกลุ่มพนักงาน frontline ที่ต้องออกไปทำงานข้างนอก ซึ่งเขาอาจจะมีมือถือเครื่องนึงออกไปทำงานกับเขา ซึ่งตรงนี้ค่ะ ถ้าเขามีแอปพลิเคชันบนมือถือ แล้วเวลาเขาออกไปข้างนอก ตรงนี้เขาสามารถไปถึงที่หมายแล้วสามารถเช็คอินได้เลย หรือว่า ต้องบอกอีกอย่างว่า ตัว AppSheet ค่ะสามารถทำแอปพลิเคชันได้โดยที่ integrate กับตัว Google Map ซึ่งตรงนี้ค่ะ เราสามารถคำนวณระยะทางหรือว่าพอไปถึงเป้าหมายสามารถเช็คอินได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้มันจะเหมาะมากๆกับในส่วนงานที่เป็นพวก Field Delivery ส่งของต่างๆนะคะ แล้วก็ขอยกตัวอย่างอีกอันนึงอาจจะเป็นแบบ workflow ง่ายๆ อย่างเช่น บริษัทเราอะค่ะ HR ใช่ไหมคะแต่ก่อนอะอาจจะเป็นมีระบบขอลาป่วยอะไรเป็นกระดาษใช่ไหมคะ หรือว่าเราอาจจะต้องนำซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันแพงๆ เข้ามาใช้ในองค์กร ซึ่ง AppSheet อะค่ะ สามารถทำแอปพลิเคชันที่ใช้ในองค์กรได้ อย่าง HR เองอยากจะทำแอปพลิเคชันให้พนักงานในองค์กรอะเข้ามาขอ request ลาป่วยลาหยุด แล้วสามารถ set workflow เล็กๆ ได้ว่าพนักงานคนนี้ลาป่วยหรือลาหยุด แล้วก็จะต้องวิ่งไปหา manager คนไหนให้ approve ได้ แล้วพอ manager approve ก็จะมี trigger มาหา HR อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราสามารถ customize ได้หมดเลยนะคะว่าเราอยากให้แอปพลิเคชันของเราอ่ะมีลักษณะแบบไหน ออกแบบให้กลุ่มคนประเภทไหนใช้นะคะ ซึ่งตรงเนี้ย ง่ายมากๆ โดยที่อย่างที่โบบอกอะค่ะว่าเราไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องการเขียนโปรแกรมเลยนะคะ สามารถ drag and drop บน AppSheet Platform ได้เลยนะคะ ค่ะ ซึ่ง อย่างที่โบได้กล่าวไปอะค่ะว่ามันจะเหมาะมากๆกับพนักงาน frontline หรือว่าพนักงานที่เขาต้องออกไปทำงานข้างนอกนะคะ ซึ่งจากตัวอย่างที่เห็นนะคะว่ามันสามารถ integrate กับตัว Google Map ได้เลย ซึ่งตรงนี้ค่ะ เวลาสมมุตินะคะ พนักงานของเราเป็นพนักงานส่งของไปถึงหน้าบ้านลูกค้าเราสามารถเช็คอินเก็บข้อมูลอยู่บน Database ของเราได้เลย แล้วก็ ต้องบอกว่า AppSheet พิเศษมากๆที่ รองรับแอปพลิเคชันที่สามารถอ่าน QR code สแกน barcode ได้ รองรับ signature ออนไลน์ได้นะคะ เป็น e-signature ซึ่งตรงนี้ค่ะ มันก็จะสะดวกสบาย แล้วก็เราสามารถเก็บข้อมูลลูกค้าทุกอย่างในระบบดิจิตอลนะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ อย่างที่ได้แจ้งไปว่าเราอาจจะออกแบบพวก Streamline Automate Office Work ง่ายๆ ในองค์กรของเราเองนะคะ HR ก็สามารถทำแอปพลิเคชันได้ ไม่ว่าจะเป็นลาป่วย ลาหยุดต่างๆ ออกแบบ Workflow ไม่ว่าจะเป็นระบบการจองห้องประชุมนะคะ ซึ่งตรงแอปพลิเคชันตรงนี้ค่ะ สามารถ integrate กับตัว Calendar ได้ แจ้งเตือนได้นะคะ ว่าเรามี meeting กี่โมง เข้าไปดูได้ว่าห้อง meeting ว่างหรือเปล่า ตรงนี้ค่ะ คือ Business Requirement สามารถออกแบบใน AppSheet Platform ได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ เวลาที่เรานะคะมีการใช้พวกเทคโนโลยีต่างๆกับลูกค้าใช่ไหมคะ ไม่ว่า ลูกค้าค่ะ มันจะเป็นการทำให้เขารู้สึกดีขึ้นว่าอย่างเราไปให้ลูกค้าเซ็นเอกสาร หรือว่าเก็บข้อมูลทุกอย่างอยู่ในระบบดิจิตอลใช่ไหมคะ ลูกค้าก็จะมีความมั่นใจว่าข้อมูลที่เขากรอกมาค่ะ มันจะอยู่ในระบบ Database ไม่มีการสูญหายข้อมูลถูกต้อง และมันจะเป็นการ improve ในเรื่องของ customer experience ในการมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น เวลาที่เรา ดีลงานกับ partner deal งานกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะในตัวแพลตฟอร์ม AppSheet เองอะค่ะเราสามารถ control ได้นะคะในการที่เราทำแอปพลิเคชันขึ้นมาตัวหนึ่งอะเราสามารถ control ทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นเราจะให้สิทธิ์ใครมีการลบข้อมูลบนแอปพลิเคชันเราหรือเปล่าเราจะ กำหนดว่าคนที่จะเข้ามาใช้อ่ะมีสิทธิ์เลเวลถึงขั้นไหนใครจะเป็นคน deploy แอปนะคะแล้วก็แอป policy ตรงนี้ค่ะเราสามารถ custom ได้หมดเลยนะคะถึงแม้ว่า AppSheet จะเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่มีการเขียน coding แต่ตรงนี้ก็ขอยืนยันว่ามันมี security ในเรื่องของการ control อยู่นะคะว่าใครจะเข้ามาทำอะไรในแอปพลิเคชันของเราได้ไหมมีใครมีสิทธิ์ลบไฟล์ลบอะไรในแอปพลิเคชันเราหรือเปล่าตรงนี้ค่ะเราสามารถ control ได้นะคะ ค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะว่าอย่างที่ทราบกันว่า ในเรื่องของ AI กับ ML Google เราก็ไม่ได้เป็นรองใครนะคะว่า ในตัวของ AppSheet Platform อะค่ะเรายัง มีการนำ AI กับ ML อะค่ะมาไว้เป็น Back End หลังบ้านนะคะจากสกรีนที่เห็นนะคะจะเห็นได้ว่าเวลาเราทำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งบน AppSheet Platform อะค่ะตรงเนี้ยเขาจะมี AI ให้เราด้วยอย่างที่เห็นนะคะว่าอย่างบางทีเราเวลาเรา fill ข้อมูลหรือลูกค้าเรา fill ข้อมูลนะคะตรงเนี้ยเรายัง fill ไม่ทันจบเลยมันก็จะมี list มาให้เราเลือกใช่ไหมคะว่าเราต้องการที่จะคีย์ข้อมูลอะไรใช่ไหมคะตรงนี้ค่ะมันจะเป็นการประหยัดระยะเวลาในการ fill ข้อมูลของลูกค้าหรือว่าของ user เองนะคะแล้วก็ลดเขาเรียกว่าลดความผิดพลาดในการกรอกข้อมูลนะคะ อย่างที่โบบอกไปอะค่ะว่า AppSheet Platform อะรองรับ Data Source ได้หลากหลายรูปแบบมาก ซึ่งลูกค้าที่ใช้ Google Workspace อยู่แล้วดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันสามารถทำงานร่วมกันได้ง่ายนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ลูกค้าท่านไหนที่ไม่ได้ใช้ตัว Google Workspace เองอะค่ะ ต้องบอกว่าเขาก็ไม่ได้จำกัดว่าลูกค้าต้องเปลี่ยนมาใช้ Google Workspace ถึงจะใช้ตัว AppSheet Platform ได้นะคะ ตรงนี้มันรองรับ Microsoft Office ด้วย Dropbox OneDrive นะคะ ในส่วนของ Database ก็จะรองรับในพวก SQL Server MySQL นะคะ หรือว่า องค์กรไหนที่มีการใช้ API อยู่แล้ว อันนี้ก็รองรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านตัว Apigee หรือว่าในตัว Salesforce หรือว่าบางที่อาจจะใช้ SAP OData อยู่ก็รองรับสำหรับ AppSheet Platform นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างของบริษัทนะคะ ที่เขามีการนำ AppSheet Platform ไปใช้ในองค์กรนะคะ ซึ่ง Solvay เนี่ยค่ะ เขาใช้ AppSheet Platform เนี่ยในการทำแอปพลิเคชันต่างๆ ในองค์กรของเขาในการที่เอามาทดแทนระบบปากกาและกระดาษนะคะ ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าตอนนี้ค่ะเขามีมากกว่า 1,000 แอปพลิเคชันที่ใช้กันในองค์กรของเขาอะนะคะ ซึ่งตรงนี้ทำให้เขาอะ improve ในเรื่องของ productivity ทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยเขาประหยัดเวลาแล้วก็ save cost ในการที่จะไปให้ IT หรือว่าบริษัท outsource ข้างนอกมาทำแอปพลิเคชันให้ใช้นะคะ อีกบริษัทหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็เป็นบริษัท BHI นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ แต่ก่อนอ่ะ BHI ไม่ได้ทำแอปพลิเคชันขึ้นมาใช้งานเองในองค์กร เขาจะให้IT อะค่ะไปจ้าง outsource ข้างนอกในการทำแอปพลิเคชันต่างๆ ให้เขา ซึ่งตั้งแต่เขารู้จักตัว AppSheet แพลตฟอร์มนี้ค่ะ เขาก็ให้พนักงานของเขาอะทำแอปพลิเคชันขึ้นมาใช้กันในองค์กรเอง ซึ่ง เขาก็ยอมรับว่าตรงนี้ค่ะ ภายในระยะเวลาไม่ถึง 2 ปีที่เขามีการใช้ AppSheet เนี่ย ตอนนี้เขามีมากกว่า 100 แอปพลิเคชันละ แล้วก็ทำให้เขาลด cost ไปมากถึง เดือนละ 50,000 เหรียญนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะเขาสามารถ ที่จะดูreport ต่างๆ ได้แบบ real-time หรือว่าประหยัดเวลาการทำงานของเขาอะจากแต่ก่อนอะที่เคยใช้ 2 ชั่วโมง ตอนนี้อาจจะเหลือประมาณแค่ 6 นาทีนะคะ ค่ะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นการยืนยันว่า AppSheet ของเราอะค่ะ เป็น leader ในเรื่องของการทำ no code หรือว่า low code application เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ Forrester เขาก็ได้การรับว่าการันตีว่าตัว AppSheet เนี่ยอยู่ในแถว leader เลยสำหรับตัวแพลตฟอร์มที่อยากจะทำแอปพลิเคชันแล้วเราไม่ต้องมีการเขียนโปรแกรมหรือว่าเขียนน้อยมาก เพราะว่าส่วนมากจะเป็นในเรื่องของ drag and drop มากกว่านะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเขาก็การันตีว่า ลูกค้าที่มีการทำแอปพลิเคชันผ่าน AppSheet แพลตฟอร์มเนี่ยมีความพึงพอใจมากๆนะคะ ว่าแอปที่เขาทำมาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพแล้วก็ช่วยเขาในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลด cost เพิ่ม productivity แล้วก็ประหยัดเวลามากขึ้นในการทำงานนะคะ โอเค ส่วนใน AppSheet อะค่ะวันนี้ก็ ที่โบเตรียมมาก็จะประมาณนี้นะคะ ท่านไหนที่มีคำถามสามารถทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวโบจะมาตอบคำถามให้ค่ะ